ท่านพ่อแม่ผู้ชมที่อยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Pocket Edition วี จุดหนึ่งจุดศูนย์จุดสอง นะครับ เออหลายคนเชื่อว่า มังกรนั้นเกิดมาจาก ที่ มันแตก ที่ใช้คำสั่งคำว่า summon ที่ผมลงไปแล้วใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างเครื่องที่ดีที่สุดครับ ถ้าท่านผู้ชม มีภาพเดียวกันกับผมก็ทำตามกันเลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าขออภัยด้วยนะครับ คุณเปิดเซิร์ฟโลกกว้างกันเลยนะครับ ดูนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนั่นก็คือ เนี่ย เข้าไปที่ลูกดาบกันเลยนะครับ เอาเป็นสปีกครับ ไม่ใช่ดิ ที่ยิงลูกนั่นครับ แล้วก็เอาเดวิลกันนะครับ ทุกคนมีลูกไฟกันไหมครับ ภาพไหนมีลูกไฟก็ทำตามกันได้กันเลยนะครับ เออ ลูกไฟ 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 เออ ภาพนี้น่าจะมี นี่ครับ เจอแล้วครับ ลูกไฟภาพผมนี่นะครับ แล้วก็เอาเป็นหัวมังกร แล้วก็ ที่กด เหล็กกันนะครับ แล้วก็เอาเป็น เนี่ยครับ ผัดลอง แล้วก็มาดูกันเลยครับ อันดับแรกวางเดวิลนะครับ วางเดวิล แล้วก็วางเดวิลเว้นไว้หนึ่งบล็อกครับเนี่ย เว้นไว้หนึ่งบล็อก เอ้ยอย่าลืมไปนะครับ รั้วหินด้วยนะครับ รั้วหิน เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ต้องเว้นอะไรก็ได้ครับ นี่ครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ เดวิลวางติดกันกันเลยนะครับ แล้วก็กดย่อ แล้วก็วางไปแบบนี้กันเลยนะครับ แล้วก็ วางกันแบบนี้เลยกันทีเดียวนะครับ นี่ครับมันก็จะได้สองลูกแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ท่านผู้ชมก็ มันเป็นแบบอะไรอะครับ เขาเรียกว่า แบบหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ยิงปืนหลายหลายท่านน่าจะรู้จักกันดีเลยนะครับ หุ่นยิงปืนครับ หุ่นยิงปืน วิธีสร้างก็ง่ายๆกันเลยทีเดียว นี่ครับ นี่นะครับก็ได้รูปลักษณะแบบนี้กันนะครับ มันเป็นป้อมครับ ไม่ใช่หุ่นยนต์หรอกครับ นี่ครับ วางหัวมังกรไปแบบนี้เลย นี่ครับ นี่เลยนะครับ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้กันเลยทีเดียว เอ๊ะ แขนสอง แขนสอง นี่ครับ มันก็ลักษณะแบบหัวมังกรสองอันนี่นะครับ แล้วก็กดเข้าไปใส่ลูกไฟกันเลยทีเดียว แล้วก็ใส่ลูกไฟไปอีกสองด้าน หรือว่าท่านผู้ชมอีกด้านหนึ่งจะเอาเป็นธนูลูกธนูก็ได้นะครับ นี่ครับ กดย่อวางไปเลย มันก็ได้ขนาดแบบนี้กันแล้วนะครับ เออคลิปนี้ผมไม่ได้ลอกเลียนแบบมาจากใครกันนะครับ ผมแค่ คิดเองครับ หัวมังกรนี่ครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ หัวมังกรจะอ้าแบบนี้จะมีลูกไฟออกไปกันนะครับ เป็นป้อมยิงปืนไฟ ยิงไปอีกเลยนะครับ นี่ครับ หัวมังกรเขาจะอ้าปากครับ มันก็ได้ลักษณะแบบนี้ครับ เออ channel นี้ก็เพิ่งเปิดใหม่ได้แค่ หนึ่งวันเองนะครับ คือฝากกด subscribe กันด้วยนะครับ